สวัสดีค่ะ Lukpeach นะคะ วันนี้มากับ Pick a Card แต่ว่าเราสนับสนุนโดย elayna แบรนด์ lip balm ออร์แกนิคที่ส่งมาให้ Lukpeach ใช้แล้วก็ดีมากๆเลย เป็นสีนี้นะคะที่ Lukpeach ใช้อยู่ นี่ วันนี้เราจะให้เลือกจากสี แล้วก็จะดูกันว่า topic ของเราคือ what makes you beautiful นะคะ What makes you beautiful ก็อะไรที่ทำให้คนดึงดูดคุณ อะไรที่ทำให้คุณมีเสน่ห์ ซึ่งให้ทุกคนเลือกจากสี่สีนี้นะคะ ชื่อเดี๋ยวจะซูมให้แล้วมาดูกันว่า คุณดึงดูดอะไร ใครเพราะอะไร ในคลิปนี้กัน โอเคค่ะ หลังจากดูสีของ elayna ไปแล้วนะคะ เลือกได้เลยว่าจะเอาน้องที่เป็นสีนี้ที่เป็นหน้า Lukpeach หรือน้องที่เป็นสีนี้เป็นน้องเชอรี่หรือน้องที่เป็นสีนี้น้องแอปเปิลหรือน้องที่เป็นสีสุดท้ายคือช็อกโกแลตที่ Lukpeach ชอบมากนะคะ โอเค เรามาดูกันดีกว่า ว่ากองไหนจะพูดถึงเสน่ห์เรื่องอะไร What makes you beautiful นะคะสำหรับคนที่เลือกน้อง Lukpeach นะคะ ชื่อตัวเอง แต่เป็นสีนี้จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด What makes you beautiful เรามาดูกันดีกว่า โอ้ได้ Ace of Cups นะคะ ให้ดูใกล้ๆ Ace of Cups จุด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  แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่ดึงดูดคนจากสิ่งที่ตัวเองเป็นคนที่แบบว่าให้ใจกับการทำงาน กับเรื่องทุกอย่าง เป็นคนที่ให้ใจมากๆ และตั้งใจ โดยเฉพาะเรื่องของใจอะค่ะ มันเลยทัชคนอื่น ทำให้คนอื่นมองว่าคุณน่ะมีเสน่ห์ เป็นคนตั้งใจ เป็นคนตั้งใจทำงาน เป็นคนให้ใจคนอื่น ใส่ใจคนอื่น ดูแลจิตใจคนอื่น และดูแลจิตใจตัวเองอย่างดีด้วย ทำให้มี energy ที่ดี แล้วก็ดึงดูดคนเข้ามานะคะ ซึ่งมักจะแบบว่าเป็นคนที่ friendly และเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เข้าใจผู้อื่นมากๆเลย เป็นคนที่ kind มากๆเลยนะคะสำหรับคนกองที่ 1 มาดูไพ่เสริมว่าเขามีอะไรอยากจะบอกนะคะ ไพ่ Believe in your own magic ไพ่เสริมนะคะ พูดกับกองที่ 1 ว่า mirror treat your body like the place it is ก็คือบอกว่าให้พอใจกับ body ร่างกายตัวเองนะ ถ้าตอนนี้รู้สึกว่าอ้วนไปอะไรไปนู่นนี่นู่นให้พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น ให้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี คุณเป็นคน kind คุณเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะรูปร่างแบบไหน คุณสวยและดูดีและมีจิตใจที่ดี มันเหนือไปกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นมันไม่สำคัญเลยค่ะว่าคุณจะรูปร่างยังไง หน้าตาเป็นยังไง คุณมีจิตใจที่ number one และ kind และดีมากๆเลยนะคะ นี่คือสำหรับคนกองที่ 1 ที่เลือก elayna พีช สำหรับคนกองที่ 2 นะคะที่เลือก elayna ที่เป็นน้องเชอรี่สีนี้ มาดูกันว่าคุณมีเสน่ห์อย่างไร ได้ไพ่ The Star แสดงว่าคุณจริงๆแล้วเนี่ย ภายนอกอาจจะดูแบบยังไง แต่ว่าสิ่งที่ Lukpeach เห็นได้ชัดเลยสำหรับคนที่เลือกกองนี้คือ What makes you beautiful คุณเป็นคนที่น่าค้นหามากๆค่ะ คุณมีออร่าบางอย่าง คุณมีความเปล่งประกายบางอย่างในตัวเองที่ทำให้คนรู้สึกว่าอยากเข้าหาคุณ อยากใกล้ชิดคุณ อยากรู้จักคุณมากขึ้น อยากค้นเข้าไปในใจของคุณว่า เฮ้ย คุณเป็นคนยังไง อยากทำความรู้จักคุณว่าคุณเป็นคนแบบไหนกันแน่นะ คุณเป็นคน type ไหน คุณชอบอะไร คุณมีอะไร เพราะว่าดูเป็นบุคคลที่น่าค้นหามากๆเลยนะคะ สำหรับคนกองนี้ this makes you beautiful นะคะ ทำให้คุณเป็นคนที่น่าหลงใหลและดึงดูดอย่างนี้นะคะ ส่วนไพ่ Believe in your own magic แนะนำว่า Lighthouse นะคะ Don't doubt your worth I am always enough ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไพ่นี้ขึ้นมาเตือนว่า เราดีพอนะคะ ดีพอเสมอกับตัวเอง โดยเฉพาะคุณเป็นคนที่น่ารักแล้วก็น่าค้นหามากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วอย่าสงสัยในตัวเองนะ ว่าฉันดีแล้วหรือเปล่า ฉันดีพอไหม มีคนอยากเข้าหาและทำความรู้จักกับคุณมากมายค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่น่าดึงดูด น่าสนใจมากๆเลย อย่าทำให้รู้สึกว่าตัวเองแบบว่ารู้สึกแย่กับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ no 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 นะคะ คุณดีพอเสมอ และนี่คือคนที่เลือกกองที่ 2สำหรับ elayna เชอรี่ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ elayna แอปเปิลน้องแอปเปิลนี่สีนี้นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าอะไร what makes you beautiful ทำให้คุณดูน่าดึงดูดหรือน่าค้นหาหรือน่าหลงใหล โอ้ คุณได้ Page of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่น คุณเป็นคนมีความตั้งใจมาก คือจะทำอะไรอ่ะ ก็จะทำให้ได้ทำให้สำเร็จ และเป็นคนตั้งใจทำงานมากๆ เป็นคนที่แบบว่า attractive หรือน่าดึงดูดเมื่อเวลาจริงจัง เมื่อเวลาตั้งใจ เป็นคนที่แบบว่าถ้าใครเห็นคุณแล้วแบบ เฮ้ย คนนี้แบบตั้งใจอ่ะ คนนี้แบบตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำนู่นทำนี่ แล้วแบบมันมีออร่า มี energy บางอย่างที่ทำให้คนรู้สึกว่า เอ้ย คนคนนี้เท่ คนคนนี้ดีอ่ะ คนคนนี้แบบน่ารู้จักอ่ะ คือเขาดูมีความตั้งใจ แล้วเขาดูมีแบบอนาคต ดูมี vision ดูมีความตั้งใจที่ดีอะไรเงี้ย ที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดี เพราะฉะนั้นมันเลยเป็น energy ที่ดีว่า เออ มันทำให้คนอยากจะเข้าหาคุณ มันทำให้คนอยากจะรู้จักคุณว่าคุณเป็นยังไงนะคะ แล้วมาดูไพ่ sorry ค่ะ แล้วมาดูไพ่คำแนะนำของ Believe in Your Own Magic ดีกว่าว่าพูดว่าอะไร เขาบอกว่า flower be honest with yourself เพราะฉะนั้นคนกองนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ be honest with yourself ก็คือจริงใจต่อตัวเอง อย่ารู้สึกว่าทำอะไรเพื่อหลอกตัวเองอะคุณเป็นคนแบบว่าตั้งใจทำต้องการทำให้สำเร็จอยู่แล้ว ต้องทำให้ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่บางอย่างมันก็มี energy ที่ว่าไพ่เนี่ยจะขึ้นมาเตือนว่าให้แบบว่าจริงใจกับตัวเอง จริงใจกับผู้อื่น จริงใจกับคนรอบข้างให้มากขึ้น แล้วมันจะยิ่งทำให้ชีวิตของคุณ หรือตัวคุณน่าดึงดูดกว่าเดิม มีคนเข้าหามากกว่าเดิม หรือถ้าเรายอมรับในตัวเองว่ามีข้อเสียอะไร ข้อดีอะไร ก็จะยิ่งพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้น และมี energy ที่บวกขึ้นค่ะ นี่คือไพ่กองที่ 3สำหรับคนที่เลือกน้องแอปเปิลของ elayna นะคะ ส่วนไพ่กองที่ 4 กองสุดท้ายเป็นอันที่ Lukpeach ชอบที่สุด my favorite one นะคะ ก็คือ elayna ที่เป็นน้องช็อกโกแลต สีจะเป็นประมาณนี้ เหมือนที่ Lukpeach ทาอยู่นะคะ ก็มาดูกันว่าคุณมีเสน่ห์อย่างไร อู้คุณได้ไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World ทำให้ Lukpeach เห็นว่าคุณมีเสน่ห์ตรงที่ว่า คุณเนี่ย ไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเอง แต่คุณน่ะนึกถึงคนอื่นเสมอ แล้วก็มี energy บางอย่างที่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลย ไม่ว่าจะขยับซ้ายขวา ไม่ว่าจะเป็นยังไง เป็น energy ที่ค่อนข้างบวกมาก เป็นคนที่มี energy positive เป็นคนคิดบวก เป็นคนที่มีความตั้งใจที่ดี มีคนจิตใจ นอกจากจะจิตใจดีแล้ว คือการกระทำก็ดีมากๆด้วย แล้วก็มีความคิดที่เป็นบวกเสมอ ไม่ว่าจะยังไง แล้วคอยช่วยเหลือโอบอุ้มคนอื่นเสมอ แล้วก็ตัวเองเนี่ยคิดว่า เห็น energy เห็นพลังงานว่าตัวเองเนี่ยสามารถแบบว่า capable คือสามารถทำทุกอย่างได้ และสามารถไปข้างหน้าต่อได้ นี่คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์มากๆเลย เหมือนคนดูคุณแล้วคุณแล้วแบบคุณคือไอดอลอะคือคนที่เลือกกองนี้คือเหมือนคุณเป็นไอดอลของหลายๆคนว่าแบบเฮ้ยคุณทำได้ยังไงอะแบบ คุณเก่งนะ คุณแบบมีความสามารถที่หลากหลายมากๆ แล้วก็แบบสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ดีมากๆด้วย คนกองนี้คือสุดยอดเลยค่ะ ขอชื่นชมมากๆเลยนะคะ มีคำแนะนำอะไรจากไพ่ Believe in Your Magic ไหม คำแนะนำคือ Sundress do it for you นะคะ ในบางครั้ง คนกองนี้ เราอาจจะคิดถึงคนอื่นมากไป จนเราลืมมองตัวเอง เพราะฉะนั้นไพ่นี้อยากจะเตือนขึ้นมาว่าให้ทำเพื่อตัวเองบ้าง ให้รักษาใจตัวเองบ้าง อย่าเหนื่อยเกินไป อย่าใส่ใจคนอื่นเกินไป หรืออะไรที่มัน negative เกินไป อย่าเอาเข้ามาตัวเอง ให้ทำเพื่อตัวเองบ้าง เราทำเพื่อคนอื่นเยอะแล้วไหม ถ้ามันเยอะเกินไปก็ลดลงมาและใส่ใจตัวเองบ้าง เพื่อให้ตัวเองมี energy ที่ดีต่อไปต่อโลกใบนี้และ inspire keep inspire keep going นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนต่อไป คนกองนี้ energy ดีมากเลยนะคะ ใครที่เลือกกล่องนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่ 4 ก็คือ elayna ช็อกโกแลตนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิป What makes you beautiful pick a card นะคะ What makes you beautiful อะไรที่ทำให้คุณน่าหลงใหลนะคะสำหรับใครที่เลือกกองไหนก็หวังว่าจะพอใจกับคำทำนายที่ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ elayna มากที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปนี้นะคะ ยังไงถ้าใครอยากดู Pick a card อีก คอมเมนต์มาได้เลยว่าชอบหรืออะไรก็ตามแต่ Lukpeach จะได้ทำอีกเนาะ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนแบรนด์ elayna แบรนด์ lip balm ออร์แกนิคนะคะ นี่ และเป็นแบรนด์ที่ทำเพื่อสังคมมากๆด้วย Lukpeach สนับสนุนมากเลย Lukpeach จะแท็กข้างล่างไว้นะคะ ให้ทุกคนไปอุดหนุนกัน แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากว่าถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวทักมาได้เลย ตอนนี้เดือนสิงหาเปิดแล้วนะคะ เดือนนี้อาจจะเต็มแล้ว แต่ว่าเดือนสิงหาเปิดแล้ว แล้วก็ตอนต้นสิงหาเหลือ 2 ที่เท่านั้น และหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดให้เรื่อยๆเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มากเลยค่ะ ยังไง see you next time นะคะ บ๊ายบาย